ก้องซดพชร์มู
สวัสดีครับ
ก้องซดค่ะ
พชร์มูนะครับ วันนี้เรามาเอ่อพาอาหารนำอาหารอีสานมาให้ชิมกันนะครับ
เป็น premium food หรือ street food พี่บุ
ใช่นะ
นะคะ
ครับ
บอกเขาบอกมาแรงมากมีกี่สาขานะคะ
มา
เดี๋ยวที่แนะนำไหม
ฮะ
หมายเลขหนึ่ง
นะคุณตัว
สนับสนุนโดยเริ่มต้นตรงจุดผลผลิตตรงใจ ปุ๋ย
ใครชอบหมายเลขไหนโหวตได้เลยนะคะ
เขาอยู่
หนึ่ง
และอันนี้อะไรคะ
เขาอยู่ร้านนั่นยำสามหล่อ
ใช่
ไม่ใช่
ชื่อร้านอะไร
สะแตกยำครับ
อ๋อ
สะแตกยำสะแตกมาจากภาษาอีสาน
เป็นยังไงบ้างคะ
แปลว่าอะไร
แปลว่าแดก
ทาน
อันนี้ก็ได้ครับ
จริงๆ
อร่อยเลยขนาดนั้นแม่
ไม่ทานนะเขาจะแดก
สวัสดีครับคุณผู้ชม
ไม่ได้หยาบ
ไม่ได้หยาบ
แบบเย็นเย็น
มัน
อยู่ในห้าง
เป็นถือว่าเป็น rare เลยนะ
ใช่
ปกติเนี่ยเราจะออกไปแบบ
ตะลุยบุกตะลุย
ตะลุยนะครับผมแต่วันนี้แบบถือว่าทีมงานปราณีเรามาก
จริง
ให้มาอยู่กลางห้างใหญ่นะครับในหัวเมืองเลย
กับร้านสะแตกยำนั่นเอง
เขาลำบากไม่กดราคาเขา
อ๋อไม่ไม่ขนาดนั้นเดี๋ยวตรงนี้
มันแปลว่าอะไร
ให้พี่ชาย
แปลว่ากินแบบอย่างแบบอร่อยอร่อยกินอย่างมุมมาม
จริงเหรอ
เป็นภาษาอีสานไงดังนั้นวันนี้แน่นอนร้านแรกจะเป็นอีสานซึ่งมีหมดเลยนะครับตำยำต้มทอดนึกถึงอาหารอีสานแบบไหนที่นี่มีให้กินหมดและที่สำคัญมีเมนูที่หากินได้ยากมากๆด้วย
อยากรู้แล้ว เพราะฉะนั้นเราไปคุยกับเจ้าของร้านกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เจ้าของร้านสะแตกยำนะครับ คุณตังนั่นเอง
อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าเอ้ยถ้าเรามาทำดีๆทำให้มันถูก
คุณตังคะความพิเศษของร้านสะแตกยำ
น่าจะเหมาะนะ
ครับก็คือร้านเราเนี่ยนำสูตรมาจากทางกาฬสินธุ์นะครับซึ่ง
หลักๆตอนนี้เปิดตาม
ที่บ้านกับตัวผมเนี่ยก็ได้ไปดึงสูตรมาซึ่งเป็นสูตรที่เรียกว่าพื้นบ้านเลยนะครับแล้วเราก็มีการยกระดับปรับปรุงจากเรียกว่า street food ขึ้นมาเป็น premium street food หรือ home cook แบบยำยำพวกหลายๆสูตรเนี่ยเราก็จะมีปรับเพื่อทำให้เหมาะกับอย. ผ่านอยอะไรอย่างนี้ด้วย
น้ำเรื่องความสะอาดเรื่องอะไร
ใช่ครับ
ถ้าจะสั่งจองตรงนี้จากที่ไหน
ใช่ครับคือเราเข้าใจถึงความกังวลของบางคนในเรื่องของน้ำปลาร้าในเรื่องของปูดิบบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเราก็จะเน้นพวกแบบน้ำปลาร้าปรุงสุกที่ผ่านอยนะครับแล้วก็จะมี
ติดต่อได้
แล้วจะมีพวกปูนาที่มาจากมอเกษตรนะครับคือเราได้รับรองจากมอเกษตรที่เรียกว่าเป็นปูนาที่ปลูกในบ่อปูนนะครับซึ่งเพราะฉะนั้นพวก
อันไหนน้ำ
พยาธิปรสิตอะไรพวกนี้เราไร้กังวลนะครับนอกจากนี้ก็คือวัตถุดิบที่เหลือเนี่ยก็เน้นมาจากทางกาฬสินธุ์โดยตรงเลย
น้ำน้ำยำ
ที่บ้านเนี่ยมีความชอบแล้วก็ตัวผมเองกับพี่น้องเนี่ยก็มีความชอบ
คือไปถึงก็มี อาหารอยู่แล้วก็ยำได้เลยใช่ไหม
ครับอาจจะไม่ใช่คนที่ทานเผ็ดได้เป็นพิเศษนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมนูพวกที่ไม่ได้เน้นความเผ็ดไม่ได้เน้นยำก็เชื่อว่ารสชาติดีสำหรับตัวผมเนี่ยถือว่าคนที่ไม่กินเผ็ดมาได้
ก็คือรับแบบตอบรับหมดทั้งคนที่กินเผ็ดกินแซ่บหรือว่าคนที่อาจจะไม่กินเผ็ดเก่งมากก็มาที่สะแตกยำ
ใช่ครับคนที่กินเผ็ดเก่งเนี่ยก็อยากให้ลองกินเผ็ดทั่วไปของเราดูก่อนเพราะว่าร้านเราเนี่ยขึ้นชื่อว่าเผ็ดอยู่แล้วนะครับ
น้ำปรุงรสยำครับ
พวกปลาร้านัวเครื่องแน่นอนรสชาติเผ็ดถึงใจแน่นอนอยากให้ลองดูก่อน
ครับ
ค่ะแล้วแบบนี้เห็นร้านตั้งอยู่ในห้างมีกี่สาขาคะ
ตอนนี้มีทั้งหมดแปดสาขา
และและจุดจุดเด่นของ
ที่เราอยู่นี่คือ
สะแตกยำนี่คืออะไร
เซ็นทรัลเนี่ยก็จะมีเซ็นทรัลเวสเกตเซ็นทรัลพระรามสองนะครับเซ็นทรัลพระรามเก้า
สูตรดั้งเดิมเนี่ยเราได้มาจาก
ครับแล้วก็เซ็นทรัลขอนแก่นแล้วก็อีกสามที่เนี่ยจะเป็นแฟชั่นไอแลนด์นะครับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแล้วก็เดอะมอลล์
ยังมาหยิบปรับปรุง
กระจาย อยู่ทั่วเลย
ใกล้ตรงไหนไปตรงนั้นได้เลยนะครับ
ปลาร้าเนี่ย
วันนี้เราอยู่กันที่ Central Westgate แล้ว ขอชิมเมนูสแต็กยำหน่อยว่ามีเมนูอะไรให้ชิม
ได้นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ขอบคุณคุณตังด้วยครับ
อาหาร เยอะแยะ
แนะนำก่อนหมดเวลา
นี่นะนี่อะไรปีกไก่ปีกไก่
ทอดน้ำปลาครับ
อันนี้อะไรตับหวาน
ไอ้ลาบโคขุนลาบเนื้อโคขุน
อ๋อลาบเนื้อโคขุน
โอ้ยน่าจำไม่ได้
อันนี้ต้มตำไทย
ตำไทย
น่ากินไหมเพราะเรากินได้อร่อยไหม
อ่ะพี่ก้องเอา
แต่ว่า signature dish
นี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่จะกินวันนี้ของร้านสแต็กยำ
ก็จะเป็น ยำส คือถ้าถ้ามาสามสี่คนเนี่ยแนะนำให้
ใช่แล้วแค่เห็นก็น้ำลายไหล ดูจานนี้
มีทุกอย่าง
ตำไหลบัวกุ้งสดนะคะ
อันนี้แบบใส่ปลาร้านะครับคือที่ร้านเนี่ยมาจะกินปลาร้าไม่ปลาร้า
มีปูม้า
เผ็ดมาก
สดนะครับ
เผ็ดน้อยก็แจ้งทางร้านได้กุ้งจะให้เป็นกุ้งสุก
มีไข่แดง ไข่แดงเค็ม
กุ้งสดได้หมดเลย
ไส้กรอก
ใช่เลยค่ะ อันนี้ต่อมานะคะต้มแซ่บเนื้อน่องลายโคขุนนั่นเอง
อันนี้ต้องโดน
อันนี้คือจานไหนนะ
พุ่งแล้วอะ
ไม่แพงนะของแน่นอยู่ที่
ไม่พอดีถามว่าใครคิดคิดทัน
เส้นเส้น
เนี่ยอันเนี้ยน่ากินมากปูปู
ตำเส้นใหญ่กุ้งสด
ปูจืดยำ
หิวจนแบบน้ำลายแบบ
ปูจืดเขาเรียกปูอะไรวะ
อันนี้คือบอกที่ร้านเขาว่า
ร้อยเจ็ดสิบเก้า
มาให้เพราะว่าผม
แต่นี่คือดูแลความปลอดภัย
แล้วก็เส้นใหญ่นี่หมายถึง
คือเราซื้อมาจากฟาร์มฟาร์มปิดครับคือเป็นปูจืดเราไม่ได้ใช้ปูดอง
น้อง
เลี้ยงในน้ำใส
อันนี้เป็นไส้อ่อนย่าง
ได้ได้
น่ากิน
มาตรฐาน
แล้วแจ่วแบบ
ครับผ่าน
แจ่ว
รับรองโดย
มันต้องอย่างนี้เลย
มีน้ำด้วยนะคะของไข่เป็น
ว่าสะอาดแน่นอน
สะอาดแน่นอนไม่มี
ไม่มีปรสิตไม่มี
อ่ะน้องบอกอีกทีนะใครอยากเป็นแฟรนไชส์เบอร์อะไร
หวานน้อยแล้วก็มีความแบบเปรี้ยวมา
เก้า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 
หอมมะนาว
จะได้จะได้น้องสามคน
เรามาเริ่มกินกันเลย
หน้าร้านเลย
ไส้ก่อนเลยได้ไหม
นะใครอยากได้
ไก่ย่างสแต็กครับ
สแต็กยำไปขาย
เรามีสูตรการหมักที่เรียกว่าเป็นสูตรพิเศษของทางร้านโดยเฉพาะ
ทนไม่ไหวเหรอเขาเบรกสองไม่ใช่เหรอยำอ่ะไอ้ชิม
ไหนช่วยรีวิวเป็นภาษาอีสานได้ไหมพี่ปอ
ครับอันนี้ว่าว่าได้อยู่ครับว่าซื้อมืออยู่
น้องเป็นชายนี่
ไม่เหนียวเลย
เดี๋ยวโทรไปคุย
แนะนำโทรไปคุยดีกว่าครับมันอยู่ที่ขนาดไซส์เอยอะไร
แล้วน้องสามคนนี้จะเอาของไปส่งให้ที่หน้าร้าน
มันจะมีความแบบเหมือน
ใครสนใจน้องสามคนนี้ก็โทรไปศูนย์แปดหนึ่ง
import
ยำมาม่า
เบอร์แล้วเบอร์แล้ว
ศูนย์แปดหนึ่งหกสามเก้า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 ห้าแล้วก็ใครจะสั่งอาหารไปทาน
จากกาฬสินธุ์
เข้าไปในแกร็บฟู้ดแล้วก็
มาฝั่งนี้บ้างนะคะ เป็น
ไลน์แมน
ตำไหลบัวกุ้ง
โรบินฮูดมีไหม
ไม่มีครับยัง
อ่านะครับไปแล้วบอกว่านี่สแต็กยำนะฮะแล้วก็สั่งไปทานอร่อย
ยำยำมาม่าคอหมูทอดครับ
เบรกก่อนเดี๋ยวกลับมา
อยากให้ดูว่าตัวใหญ่
ส้มตำปลาร้าเดี๋ยวเขาตำให้เมื่อกี้เสียงมันมากระแทกเรา ตกใจหมดเลยเดี๋ยวเบรกเสร็จเรามาดูเขาตำตำหลวงพระบางนะครับเบรกสักครู่เดินไปไหนนะ
นี่ครับ
ก้องซดพชร์มู
ดีไหม
ดูสิ
ดูเสียงซะก่อน
มีตำอยู่ปูปลาร้านะครับปูปลาร้า
ไม่หยุดเลยขอชิมน้ำหน่อย
ปลาร้าแบบว่าหลวงพระบางหรือว่าตำอะไรเนาะ
ปลาร้าเป็น
คือปลาร้าไม่เหม็นใช่ไหมปลาร้า
ห้อง request
ดูสีอะตำปูปลาร้าต้องดูสี
แบบเหมือนเคี้ยวคำแรกรู้สึกถึงความแบบ
อันนี้อันนี้คืออะไรนะคุณลูก
เริ่มรู้
คอหมูย่าง
หวานสด
อะไรเนี่ยเขาพูดไงก็เลยพูดบ้างหล่อ
ไม่เขาจะขายแฟรนไชส์นี่ไงเอาแฟรนไชส์ดีกว่า
เอาบอกเบอร์เป็นใจ
ไหลบัวมันดูดน้ำตำเข้าไปดีมากเลย
คือปลาร้ามาเบาๆหอมๆแต่ว่ากลิ่นไม่ได้แบบรุนแรง
ก็
แต่ก็รสชาติก็คือกำลังดีเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ชอบเผ็ดกว่านี้ก็สามารถแจ้งทางร้านได้นะคะ
เลือกคนเป็น train ได้เหรอ
สายที่แบบไม่กินปลาร้า
ก็ได้ train ได้หมด
สอง
เส้นมะละกอบางๆแบบนี้ดูแบบน่ากินอะ
ให้มันคือตำหลวงพระบางอ่ะแต่ว่าอันนี้เอามาทำเป็นตำไทยแล้วเขาเรียก เรียกว่าเส้นใหญ่
ไม่ใช่ไม่ใช่นะเปล่า ผิดอันค่ะอันนี้ยำมาม่า
อร่อยจริงๆท่านผู้ชมนี่ นี่มาแล้วไหนกล้องไหน
ดูดน้ำเข้าไปอย่างเต็มที่แล้ว
โอ้ย สีน่าทานมาก อ่ะพี่ก้องเอาไป
โอ้แต่เส้นเขาฝาดบาง
ไม่เอาไม่อยากแยก
มากอะอร่อยแน่นอน
จะกินไอ้นี่กับปีกไก่
เฉียบ
น้องพูดเลย
น้ำปลาร้าเรา
ไทยดีมากเส้นกร
ใช้เนื้อปลาแท้
อบๆนะครับเจอน้ำส้มตำที่แบบเปรี้ยวหวานมีถั่วมาตัดแบบมันๆกรอบ
ครับสูตรแท้มาจากกาฬสินธุ์ นะครับแล้วก็เวลาสั่ง
ไม่ค่อยได้กินแบบเส้น
สั่งร้านอาหารนี่ก็ติ๊กได้เลยครับจะใส่ไม่ใส่
ถามที่อื่นตอบไม่ได้เลยนะเขาต้องมาแค่นี้
รสชาติดีเลยอะ
อ่ะน้องแล้วยังไงถ้าสมมติทางคนทางบ้านอยากสั่งไปกินที่บ้านทำยังไง
ก็สั่งผ่าน Grab หรือ ไลน์ แมน นะครับตอนนี้มีสองช่องทาง
โทรไปที่ Grab ไปบอกร้าน
ครับก็กดตามแอปพลิเคชันที่ก็จะมีตามสาขาเอาใกล้บ้าน
เนื้อน่องลาย
ปีกไก่อร่อย
น้ำปลาร้ารส
มันมีรสรสเค็มนิดๆเค็มเกลือ
ครับ
ให้เครื่องมันแน่นมากเลยอะเผ็ดก็คือเยอะมาก
สำหรับคนไม่ทานเผ็ดเท่าไหร่นะครับจะแนะนำไก่ไก่ทอด
ดีมาก
ไก่ย่าง
รสชาติเขาจะค่อนข้างเข้มข้นนะครับแต่ว่าจะไม่ได้เผ็ดจัดจนเกินไปคือสำหรับผมอะเผ็ดกำลังดี แต่ว่าถ้าใครแบบอยากจะแบบเผ็ดจัดๆบอกได้หรือไม่กินเผ็ดก็บอกเขาได้
ผู้มีแฟนยัง แล้ว
เพราะมันอร่อยทุกเมนู
ทุกอย่างออกมาแบบกลมกล่อมดีเลยค่ะ
ผู้มีแฟนหมดเลยพี่พศปิดรายการเลย
อย่าง กลิ่นแบบ
ครับก็ความจริงทางร้านเนี่ย
ไม่เหนียวเลย
ชื่อเรื่องความเผ็ด
ไม่เหนียว
ไม่เหนียว
รู้สึกแบบอร่อยเหมือนได้เคี้ยวด้วยแล้วก็ได้สดน้ำซุปร้อนๆอร่อยแซ่บ
แล้วเขาใช้เป็น
ไม่ใช่อย่าลืมนะน้องใครอยากเป็นแฟรนไชส์เพราะมันอร่อยจริงๆนะครับ
รสชาติมันก็คือแตกต่างกัน
หกสามเก้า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 ห้าเราสามารถโทรไปคุยก่อนนะคุณจะคุยกับน้องตังน้องตัวน้องเติ้ลได้หมด
แตกต่างกัน
นะครับแต่แบบ
ได้หลายแนวถ้าเกิดคนชอบปลาร้าก็คือสั่งปลาร้าได้เต็มที่
นะแต่อร่อยทุกอย่างจริงอย่างพี่พจน์กินไก่ย่าง
เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปเจอแบบ
ครับก็ถ้าใครไปทานที่ร้านนะครับ
ช่วงหน้าแซ่บแน่นอนค่ะ
ก็สามารถได้รับแซลมอนฟรีนะครับจานละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับหนึ่งทีหนึ่งนะครับจนถึงสิ้นเดือนนี้ต้องสั่งก่อนนะครับนะครับตัวนี้แหละครับ
ท่านผู้ชมท่านผู้ชม
ตัวไม่ขาดทุนเหรอ
มาฟินกันต่อกับร้านสแตกยำบอกเลยว่าเมนูของทางร้านมีเยอะแยะมากมาย
เพื่อท่านผู้ชมจะได้
ตำแล้วทางร้านยังมีเมนูยำอีกด้วยใครที่ชอบทานปูนาต้องมาลองที่ร้านตามปอและไข่มุกไปทานกันต่อเลยครับ
เออตังเติ้ลตังอะไรวะตัวตังเติ้ล
กลับมาอยู่กันต่อนะครับกับที่เราจะลงพุงที่ร้านสแต็กยำนั่นเอง
แซ่บอะไรฮะ รสไหมเอาบอกเบอร์บอกเบอร์
แล้วเมื่อกี้
แฟรนไชส์นะครับศูนย์แปดหนึ่งนะครับหกสามเก้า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 ห้า
ต้มอะไรอย่างนี้แต่ว่ามากินสแต็กยำ
อันนี้
ปลาแซลมอน
ยำปลาแซลมอน
ยำ
แซลมอนปลาร้า
วันนี้ขนมาให้หลายอย่างนะครับทั้งเป็นเมนู signature แล้วของที่หากินยากที่นี่มีให้กิน
ถูกต้องและที่สำคัญคือสะอาดมากคุณผู้ชมอันแรกเลยอันนี้ดีกว่า
ไฮไลท์ของที่นี่นะครับใครจะคิดว่าร้านอาหารอีสานในห้างจะมีแบบปูแบบนี้ให้กินนี่คือยำปูนาพาเพลินนะครับยำปูนาเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นปูเค็มหรือเปล่าเป็นปูเหมือนที่ใส่ส้มตำคนละแบบกันอันนี้เป็นปูจืดนะครับคือใครที่เคยลองกินแบบพวกปู
ครับแล้วก็อย่างที่บอกไปก็คือสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อจานนะครับตัวแซลมอนตัวนี้สามารถ
รสชาติจะเข้มข้น
เพราะมันจะมีความมัน
สิ้นเดือน ถ้าบอกว่ามาจาก
เพราะว่ามันปูนา
แล้วที่สำคัญคือหน้าตาเขาสะอาดสะอ้านมาก
ฝั่งเซ็นทรัลนะครับ
รับรองได้เลย
เก้า
ใช่แล้วค่ะ
เลี้ยงในน้ำ
เซ็นทรัลเวสเกต
อันนี้นะคะยำมาม่าคอหมูย่างแล้วก็นี่เลย
ยำ
ยำสแต็ก
ก็จะคือรวมแบบทะเลทุกอย่างมาเลยซึ่งอันเนี้ยเราสั่งมาเป็นแบบสุกเนาะใครที่แบบอยากกินแบบเป็นเป็นกุ้งสดปูสดก็ได้เหมือนกัน
ที่อยู่ชั้นใต้ดิน
แล้วก็
ลงไปอีกชั้น
นี่อันนี้คอหมูย่างและปีกไก่ทอดน้ำปลาเอาไว้กินดับเผ็ดกับยำมันจะเข้ากันดีนักแล
แต่ว่าคนที่จะ
เริ่มที่อะไร
ที่แบบซื้อเป็นชายเนี่ย
ดีคะ
เลย
อ่าได้
มีปูมีกุ้งมีหอยมีหมูยอไส้กรอกมีเส้นหมู
ศูนย์แปดหนึ่ง
มีหมึก
สามเก้า
มีครบเลยทะเลคือรวมอยู่ในนี้หมดเลย
นะ
โอ้โห
อร่อยทุกอย่างย่าง
ใช่ไหมสีน้ำยำ
มันไม่เหมือนที่อื่น
เอาบอกเบอร์โทรสุดท้ายแล้วเร็ว
ยำเขา
บอกเบอร์บอกโปรโมชั่นร้านเร็ว
ใครที่สนใจแฟรนไชส์นะครับก็
อันนี้เป็นหมูยอนะคะเขาก็ให้มาชิ้นแบบใหญ่ๆเลย
เก้าเก้าเก้าห้าครับ
น้ำปลาร้าโอมาก
อร่อยมากเลย
น้ำยำเขาไม่เหมือนที่อื่น ไม่ได้เผ็ดมากจนเกินไปเนาะมีความเค็มนำก่อน แล้วก็
สามารถไปที่ร้านแล้วสามารถแจ้งว่ามาจากรายการ
มันเข้ากับเครื่องเขา
ได้นะครับ
มาก
จานละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เส้นบุกน่าจะดูดน้ำเข้าไปอย่างเต็มที่
ตัดความแซ่บกันด้วย
เร็ว
คอหมูย่าง
ผมเข้าใจมากมีความไม่แห้ง
อร่อยจนต้อง
กราบ
กราบ
อ่าอย่าลืมนะครับสแต็ก
กลิ่นย่างเขาหอมมาก
สแต็กยำ
มาแบบนุ่มๆฉ่ำๆมันไม่เยอะมาก
มีเจ็ดสาขา
อันนี้ได้ไหม
เซ็นทรัลพระรามเก้าเซ็นทรัลพระรามสอง
ได้เลย
ปิ่นเกล้าเวสเซ็นทรัลเวสเกตนะครับเดอะมอลล์บางแคฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแล้วก็แฟชั่นไอแลนด์
ขออนุญาตใช้มือนะคะ มันต้องกินกับข้าวเหนียวเท่านั้น
ตายเลิกกันได้เร็วเลยนะ
อ่าอย่าลืมโทรไปนะครับใครอยากเป็นแฟรนไชส์โทรได้เลย
มันรสชาติน้ำยำคือเข้ากับปูมาก
ไอ้ตรงนั้นน่ะมันคือมันปู
แล้วก็ช่วงหน้าเราไป
แบบป้ายป้ายกับข้าวเหนียว
กราบ ขอพรหลวงพ่อ
อร่อย
เกสรนะครับที่วัดบางบอนนะครับ ขอพรเรื่องงานค้าขายแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับที่ดินนะฮะก็ไปเลยที่แถวบางบอนนะครับอ่ะวันนี้ต้องขอบคุณน้องๆทั้งสามคนแล้วก็
ปีกไก่ทอดน้ำปลา
หนึ่งคนนะครับที่เข้าไปยืนรวมกลุ่มของเขา ขอบคุณร้านอาหารสแต็กยำนะครับ
ขอบคุณครับ
ทอดมาแล้วเนื้อข้างในยังฉ่ำอยู่
เบรกสักครู่ครับ
ไม่ทอดสดใหม่แน่นอน
ก้องซดพชร์มู